สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้หมอชาติพาพี่น้องอสมมาเกาะติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเราน่าจะมีความสุขกัน นะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่แต่ว่า ด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับทำให้บรรยากาศของช่วงเทศกาลปีใหม่ไม่ค่อยสนุกสนานเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเราก็ต้องฉลองปีใหม่แบบ New Normal นะครับอยู่บ้าน มีความสุขกันแบบ New Normal กันภายในครอบครัวของเรานะครับ วันนี้ครับ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบผู้ป่วยรายใหม่ สองร้อยสิบหก รายครับ ติดเชื้อภายในประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายและติดเชื้อจากแรงงานต่างด้าวจากการค้นหาเชิงรุกนะครับ สามสิบสอง ราย แล้วก็ติดเชื้อที่สถานที่กักกันของรัฐ สอง รายรวมแล้ว สองร้อยสิบหก รายนะครับ ผู้ป่วยยืนยันสะสม เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า รายและหายป่วยแล้ว สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิม ยี่สิบหก รายนะครับมีผู้ป่วยยังรักษาอยู่ สามพันสิบหก ราย และมีผู้ที่เสียชีวิตนะครับวันนี้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง รายนะครับรวมเป็น หกสิบสี่ รายหมอชาติก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ ผู้ป่วยใหม่ สองร้อยสิบหก รายนะครับติดเชื้อภายในประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายเรามาดูความเชื่อมโยงกันนะครับว่า มีความเชื่อมโยงจากจังหวัดไหนและก็ไปสู่จังหวัดใดบ้างจำนวนกี่รายดังต่อไปนี้นะครับ เชื่อมโยงจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ติดเชื้อโดยไปที่กรุงเทพมหานครหนึ่งราย ชัยนาทหนึ่งรายราชบุรีหนึ่งรายนะครับเชื่อมโยงที่จังหวัดระยองนะครับไปที่กรุงเทพมหานครหนึ่งราย เชื่อมโยง เมืองพัทยาชลบุรีนะครับ ไปที่พระนครศรีอยุธยานะครับหนึ่งราย นะครับเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงสถานที่ชุมนุมชนสถานที่แออัดอาชีพเสี่ยงและสัมผัสผู้ป่วยนะครับมีที่กรุงเทพสิบหกราย ปทุมธานีสองรายนครปฐมสองราย สุพรรณบุรีหนึ่งราย และอ่างทองสองรายนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างสอบสวนนะครับหาสาเหตุว่าจะ เป็นการติดเชื้อหรือมีความเชื่อมโยงกับที่ใดกันแน่นะครับ มีอยู่ด้วยกันดังนี้นะครับนนทบุรียี่สิบห้ารายสมุทรสาครสามสิบเจ็ดราย ระยองยี่สิบเจ็ดรายชลบุรีสามสิบสองรายจันทบุรีสิบรายและสมุทรปราการยี่สิบสามราย นะครับมาจากต่างประเทศสองรายด้วยกันนะครับจากอินเดียหนึ่งรายและก็สหรัฐอเมริกาหนึ่งราย นะครับผู้ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวจากการค้นหาเชิงรุกนะครับสามสิบสองรายนะครับเชื่อมโยงไปที่ สมุทรสาครสามสิบราย ตากหนึ่งรายปทุมธานีหนึ่งรายนะครับ มาดูแผนที่การระบาดกันนะครับว่าพบว่ามีการระบาด ทั้งสิ้น ห้าสิบสาม จังหวัดแล้วนะครับ เพื่อการสกัดกั้นนะครับสกัดการแพร่เชื้อของโรคโควิด สิบเก้า นี่นะครับจึงได้มีแผนที่มาตรการเพื่อดำเนินการควบคุมโดยแบ่งพื้นที่เพื่อใช้มาตรการควบคุมแบบบูรณาการโดยเริ่มวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดประกอบไปด้วย ยี่สิบแปด จังหวัดได้แก่ ตาก นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครนายก กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ จันทบุรี ชลบุรี ตราด ระยอง ชุมพร ระนอง และกรุงเทพมหานครครับ พื้นที่ควบคุมจำนวน สิบเอ็ด จังหวัด ได้แก่ สุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุราษฎร์ธานี และพังงาครับ พื้นที่เฝ้าระวังสูงรวม สามสิบแปด จังหวัดนะครับ คือจังหวัดที่เหลือนะครับ สบคนะครับก็เน้นย้ำให้ กับสปก.จังหวัด ดำเนินการใช้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างจริงจังนะครับและเข้มข้นก็คือ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับก็คือการเว้นระยะห่าง ใส่แมสล้างมือแล้วก็ตรวจให้ไวแล้วก็ใช้ไทยชนะนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ สู้โควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับไทยรู้สู้โควิดโดยการสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุข สสส หรือว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ นะครับสามารถดาวน์โหลดเอกสารตาม คิว อาร์ Code ที่ได้ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้มีความรู้และความเข้าใจยิ่งขึ้นเพื่อการควบคุมป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่หมอชาติปฏิบัติงานอยู่นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านทัชกรหัตถาธยากูลนะครับท่านบอกว่าอย่าเผลออย่าแผ่วไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับ ท่านก็เน้นเรื่องการล้างมือ การเว้นระยะห่างนะครับและการสวมหน้ากากอนามัยทำให้เป็นสม่ำเสมอให้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะควบคุมป้องกันโรค ไม่ให้ เราสามารถติดเชื้อได้ง่ายๆนะครับ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ประกาศแล้วนะครับ ท่านที่จะเข้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านจะต้อง กักตัวสิบสี่วัน นะครับมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับประกอบด้วยสิบเอ็ดจังหวัดนะครับสิบเอ็ดจังหวัดที่จะเข้าบุรีรัมย์นะครับก็คือพื้นที่เสี่ยงนั่นเองนะครับได้แก่สมุทรสาครระยองชลบุรีกรุงเทพ นครปฐมสมุทรปราการตราดสมุทรสงคราม นนทบุรีปทุมธานีและจันทบุรีนะครับสิบเอ็ดจังหวัดนะครับซึ่งประกาศเมื่อ วานประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ ท่านที่จะเข้ามานะครับจะต้อง ได้รับการตรวจคัดกรองและท่านก็จะต้องไปรายงานตัวที่ ศูนย์เฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ประจำหมู่บ้านนะครับหรือที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะครับแล้วก็รายงานตัวต่อท่านผู้ใหญ่บ้านนะอสม ก็จะ รายงานรพสต แล้วก็ ทางรพสตก็จะได้ดำเนินการต่อนะครับเรามาดูกันนะครับว่า ขั้นตอนการดำเนินการที่บุรีรัมย์นะครับ จะเหมือนกับการทำงานในพื้นที่ของพี่น้องอสม หรือไม่อย่างไรนะครับแต่จังหวัดอื่นๆนะครับ อย่างแรกนะครับ รพสตนะครับซึ่งทำหน้าที่ ด้านสาธารณสุขนะครับเราก็ต้องแจ้งข่าวแจ้งข้อมูลให้พื้นที่ทราบนะครับให้ชุมชนให้หมู่บ้าน ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่ นะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ท่านอสมอบตกรรมการหมู่บ้านนะครับต่างๆทราบทางเอกสารทางหอกระจายข่าวทางกลุ่มไลน์นะครับ เดี๋ยวนี้ใช้กลุ่มไลน์นะครับรวดเร็วสื่อสารกัน ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเมื่อมีข่าวสารอะไรเราก็ แจ้งกันเลยนะครับแจ้งกันทางไลน์เป็นลำดับแรกนะครับ รู้ถึงสถานการณ์ว่า บุรีรัมย์มีนโยบายดำเนินการอย่างไรเช่น เมื่อวานนี้วันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาประกาศฉบับที่สามสิบสองออกมาว่า พื้นที่สีแดงสิบเอ็ดจังหวัดเข้ามาบุรีรัมย์จะต้อง คัดกรองและก็กักตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วันนะครับเราก็แจ้งไปในกลุ่มไลน์นะครับอสมนะครับก็เป็นตาสับปะรดนะอสมผู้นำชุมชน กรรมการหมู่บ้านก็เป็นตาสับปะรดก็จะต้องดูนะครับดูว่าสอดส่องดูว่ามีใคร เข้ามาในพื้นที่เราอพอทราบว่า เอ๊ะมีคนเข้ามาในพื้นที่เราแล้วก็ต้องไปดูว่ามาจากจังหวัดไหนพอทราบจากจังหวัดไหนนะครับเช่นถ้ามีอยู่ในถ้ามาจากจังหวัดสมุทรปราการ เช็คแล้วว่าอยู่ในสิบเอ็ดจังหวัดก็จะต้องไปรายงานตัวนะครับไปรายงานตัวที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ จากนั้นนะฮะอสมก็จะต้องส่งไลน์นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่รพสต จากนั้นเจ้าหน้าที่รพสตก็จะต้องเตรียมเอกสารใบกักตัวสิบสี่วันนะครับในนั้นก็จะมีเบอร์โทรศัพท์อสม เจ้าหน้าที่รพสตและก็โรงพยาบาลอำเภอนะครับอสมก็จะต้องดำเนินการ วัดอุณหภูมิทุกวันครับจนครบสิบสี่วัน นะครับพี่น้องอสมก็ไปตามเยี่ยมทุกวันเลยนะครับไปถามสารทุกข์สุขดิบ นะครับ อาการป่วยอาการไข้หรือ ความไม่สะดวกสบายอะไรต่างๆนะครับ หากว่า มีอาการไม่สบายก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เมื่อ ผู้ที่มากักตัวอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็จะสามารถ โทรศัพท์ตามโรงพยาบาลอำเภอนะครับเพื่อนำรถพยาบาลมารับตัวเพื่อไปรักษานะครับโดยที่เมื่ออสมวัดไข้นะแล้วก็พบว่าไข้เป็นต้นนะครับหรือมีอาการอื่นๆฉุกเฉินนะครับก็จะเตรียมใบกักตัวพร้อม นะครับบัตรประชาชนแล้วก็เตรียมรอรถจากโรงพยาบาล ไปได้เลยนะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับหากว่าบ้านไหนบ้าน ใครมีงานก็จะต้องขออนุญาตจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็เมื่อขอเสร็จสิ้นแล้วนะครับรพสตก็จะสนับสนุนแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ จำนวนสองลิตรนะครับให้กับ ชุมชนเพื่อไปดำเนินการ นะครับ เพื่อไปดำเนินการ ฆ่าเชื้อโรคนะครับเป็นแอลกอฮอล์เจล นะครับไว้สำหรับฉีดฆ่าเชื้อโรคในสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะเข้าไปร่วมงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน มงคลงานอวมงคลหรือว่าเป็นงาน อะไรก็ตามที่จำเป็นจะต้องจัดขึ้นนะครับ พี่น้องอสมและก็พี่น้อง ประชาชนที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ฟังข่าว จากสบคแล้วก็ต้องบอกว่าตกใจนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ มีหลายคนหลายท่าน หลายพื้นที่ที่กาดตก นะครับหลายคนไม่เชื่อฟังไม่ทำตาม แล้วก็ไม่บอกความจริงว่าไปในพื้นที่เสี่ยงมาอันนี้น่ากลัวมากครับ จะทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับอย่าทำเลยนะครับ พี่น้องทุกท่านครับช่วยๆกันนะครับให้ข้อมูลที่เป็นจริง เพื่อประโยชน์ในการหาความเชื่อมโยงของการระบาดของโรค แต่เจ้าหน้าที่นะครับ จะได้ยับยั้งการแพร่เชื้อโรคได้ทันท่วงทีนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือมาณโอกาสนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือในชุมชน การร่วมมือกับพี่น้องอสม การร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมนะครับพี่น้องเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าหมออนามัยในพื้นที่นะครับ ขอให้มีกำลังใจในการทำงานนะครับหมอชาติก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับสู้ต่อไปนะครับเพื่อพี่น้องเราจะปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ